แสงแรกของตะวันค่อยๆกระจ่างขึ้น เป็นคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นของทุกชีวิตหม้องนี้ ให้ตื่นขึ้นมาเริ่มขยับจับจังหวะชีวิต พร้อมๆกับแสงแรกของรุ่งอรุณในเช้าอีกมื้อหนึ่งของพวกเขา ชุมชนดอนฮังเกลือ ตำบลบึงเกลือ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วย ชาวบ้านบ้านหัวคูใต้ บ้านบ่อแก บ้านนางเลา และบ้านน้ำจันกว่า 31 ครอบครัว ที่ได้เข้าครอบครองทำประโยชน์ในพื้นที่มาก่อนปีพุทธศักราช 2472 โดยยึดวิถีชีวิตชาวประมงจากการจับปลาในแหล่งน้ำบึงเกลือ กระทั่งปีพุทธศักราช 2542 องค์การบริหารส่วนตำบลบึงเกลือ ได้นำแผ่นป้ายมาติดประกาศ ให้ผู้ครอบครองทำประโยชน์ในบริเวณดอนฮังเกลือ ออกจากที่ทำกิน โดยจะนำพื้นที่มาก่อสร้างสนามกีฬา สถานที่ราชการ กระทั่งปัจจุบันมีโครงการจัดทำแหล่งท่องเที่ยว ด้วยว่าพื้นที่เป็นแหล่งน้ำบริเวณกว้าง
ตะวันรอนที่ดอนฮังเกลือ มีความสุขเหลือชุมชนยุคใหม่ ชุมชน
พันธุ์ปลามันมีหลายชนิดอยู่ในบึงของเฮานี่ แต่มันย่านมันสูญพันธุ์ไปลูกหลานเฮาสิบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยงบ่ได้กินสืบไปข้างหน้า เพราะน้ำหน่อยมามันบ่มีที่อาศัย มันก็อยากสูญพันธุ์ไปหลาย เพราะว่าพี่น้องเฮาในท้องถิ่นก็หากิน ต่างคนหลายหมู่บ้านที่ลงมาในพื้นที่นี่เฮาอยู่เทิงเฮามาทำกินอยู่เทิงดอนนี่เฮาก็เลยหลิงเห็นเทิงเฮาหากินในพื้นที่ของเฮาเอง เฮาก็หลิงเห็น
ท่ามกลางปัญหาความยากลำบากในการดำเนินชีวิตของชุมชนดอนฮังเกลือ จึงได้มีการจัดตั้งองค์กรขึ้นมาอย่างเข้มแข็ง โดยมีการจดแจ้งการจัดตั้งนิติบุคคลในนามกลุ่มเกษตรกรทำนาบึงเกลือ อีกทั้งยังมีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ กองทุนสวัสดิการ รวมทั้งการจัดตั้งกลุ่มกองทุนที่ดิน เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนให้กับสมาชิก ให้ได้ใช้กู้ยืมในยามฉุกเฉิน หรือนำไปจัดซื้อปัจจัยในการผลิตในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มกันจับปลาบริเวณบึงเกลือ เพื่อนำไปขายและนำเงินมาเป็นกองทุนในการเคลื่อนไหวสำหรับการเรียกร้องความชอบธรรมต่อการจัดการทรัพยากรของคนในชุมชนต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบ
มีนามีสวนมีไร มีบึงน้ำใหญ่เราได้หาปลา ทรัพยากรพวกเรารักษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เสียงในเบาเขาเสียไรหมู่เฮาหนีฟังเมื่อที่หัวใจคิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งลูกเงินเราเงา ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างบ้าน
สร้างเรือนก็ปลูก
ซุมื้อนี้เราก็ได้ปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาล คือว่าหน้าฝนเราก็ มาปลูกข้าว ข้าวโพด แตง ถั่ว พอเสร็จจากเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ มาปลูกพริกแล้วก็พืชผักต่างต่าง เพราะว่าพื้นที่ดอนฮังเกลือนี่มันมีน้อย แบ่งกันได้คนละงานสองงาน เราจึงใช้พื้นที่นี้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ในความยากลำบากในการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ในการต่อสู้ให้รัฐร่วมแก้ไขปัญหาที่ดิน ซึ่งมีมากมายยาวนานจนถึงการจัดทำโฉนดชุมชน เพื่อสิทธิในการทำอยู่ทำกินนั้น ช่วงระหว่างรอการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาด้วยความถูกต้องนั้น ชุมชนก็ได้มีการผลิตโดยการเพาะปลูกพืชผัก เช่น ถั่วฝักยาว ข้าวโพด และการทำนาข้าวหมุนเวียนกันไปตลอดปี
พื้นแผ่นดินหม้องนี้ก็เป็นแผ่นดินที่ หม้องที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เป็น สิ่งที่ชุบชีวิตของพี่น้อง อยู่ตลอดเฮาสิปะปล่อยปละละเลยก็บ่ได้ ต้องคิดว่าที่หม้องนี้พ่อแม่เราพาเฮ็ดมาเราก็ต้องเฮ็ดไว้ที่เลี้ยงชีพในครอบครัวของชุมชน พวกเราสิอยู่ได้ คันออกจากไปหม้องนี้คือจั่งเขาเจ้าขับไล่นั่นมันสิเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเราสิมีการหวงแหน ว่าเป็นที่ของพ่อของแม่ที่พาเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อน นสร.เขาสิมาทับเรา
เสียงในเว้าเขาสิไล่เฮาหนีฟังเบิ่งที่ เสียงในเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งที่หัวใจคิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมี
แม้ชุมชนดอนฮังเกลือได้ต่อสู้ในเรื่องสิทธิที่ดินทำกิน มาปีพุทธศักราช 2542 กระทั่งปีพุทธศักราช 2552 ชาวบ้านดอนฮังเกลือที่เป็นสมาชิกในเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสาน คปอ. ได้ร่วมกัน ปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทย ได้ยื่นข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินเพื่อขอจัดทำโฉนดชุมชน เนื้อที่ 31 ไร่ 2 งาน 73 ตารางวา ในจำนวนชาวบ้านที่เรียกร้องสิทธิในการครอบครองที่ดินต่อรัฐบาล กระทั่งคณะอนุกรรมการตรวจสอบพื้นที่มีการลงมาตรวจสอบแล้วว่า ให้คณะกรรมการว่าด้วยการจัดการให้มีโฉนดชุมชน ปีพุทธศักราช 2553 ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่ชุมชนมีรูปแบบการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลปลาประชาชนขึ้น เพื่อการผลิต พลิกฟื้นและร่วมกันอนุรักษ์เป็นที่อยู่อาศัย ขยาย และเป็นการเพาะพันธุ์ปลาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
เทิงเฮาหากินในพื้นที่ของเฮาเอง เฮาก็หลิงเห็น แล้วผลว่ากระทบมันก็คือสิเกิดขึ้นมาจากไหนพันธุ์ปลาเฮาก็สิบ่สูญเฮาเลยได้ความคิดมาว่ามีการจัดตั้งกองยอขึ้นมาเถอะเว้ย โรงเรียนปลา โรงเรียน อนุบาลปลาขึ้นมาซะจักหม่องหนึ่งเพื่อรักษาพันธุ์ปลาของเฮาไว้ มันสิได้สืบทอดต่อๆไปให้ลูกให้หลานเฮาได้กินได้อยาก เพราะว่าคันน้ำหลากน้ำหน่อยมันสิเบิดไป คันน้ำมันมีหม่องอาศัยแล้วมันสิเข้ามาอยู่คันน้ำหน่อยมันสิเข้ามาอยู่เป็นพวกปลานางปลาข้าวหยังมันสิเข้ามาเพิงพาอาศัยอยู่ในแหล่งธรรมชาติหม่องนี้หม่องที่เฮาเก็บไว้เพียงหน่อยนิดแต่ว่าเฮาก็บ่ได้กักเขตบริเวณ แนวกว้างหยังเขาเพียงกักเขตไว้เพียงแค่1 ไร่ 1 ไร่นี่มันสิเข้ามาอยู่ได้หลายพันธุ์ปลาแต่ละพันธุ์ปลาทุกชนิด
ตะวันรอนที่ดอนฮังเกลือ มีความสุขเหลือชุมชนยุคใหม่ ชุมชนประชาธิปไตยอยู่รวมกันได้เพราะมีใจพัฒนา เวลา200 ปีผ่าน ตั้งแต่ปู่การปลูกสร้างทางดง ลูกหลานสืบทอดเจตจำนงช่วยกันดำรงสืบสร้างเรื่อยมา มีนา มีสวนมีไร่ มีบึงน้ำใหญ่เราได้หาปลา ทรัพยากรพวกเรารักษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้หัวใจคิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งบุกเงินเขา ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างบ้าน
สร้างเฮียนสร้างเจ้า
ซ้ำก็ได้บางนี้ซ้ำก็ได้บางสร้างบ้านมันเขาจะไปได้
เสียงนายเว้าเขาสิไล่เฮา
เหลือเวลาอีกบ่โดน แสงตะวันหยาดสุดท้ายใกล้จะลาลับขอบฟ้า และแสงแรกแห่งรุ่งอรุณจะปรากฏขึ้นมาในเช้าวันใหม่ แม้ว่าการบริหารจัดการที่ทำกิน รวมทั้งการจัดการทรัพยากรแหล่งน้ำโดยชุมชนจะประสบปัญหาท่ามกลางอุปสรรคทั้งในด้านกฎหมายที่หน่วยงานภาครัฐมักอาศัยกระบวนการยุติธรรมมาทำร้ายชาวบ้าน เพื่อที่จะให้ออกจากพื้นที่ แต่ชุมชนหม้องนี้ก็ยังยืนหยัดในการต่อสู้เพื่อให้ได้พื้นที่ทำกิน มีความมั่นคงสืบต่อไปถึงลูกหลาน
ตะวันรอนที่ดอนฮังเกลือ มีความสุขเหลือชุมชนยุคใหม่ ชุมชนประชาธิปไตย อยู่รวมกันได้เพราะมีใจพัฒนา เวลา 200 ปีผ่าน ตั้งแต่ปลูกการปลูกสร้างทั้งดง ลูกหลานสืบทอดเจตจำนง ช่วยกันดำรงสืบสร้างเรื่อยมา มีนา มีสวนมีไร่ มีบึงน้ำใหญ่เราได้หาปลา ทรัพยากรพวกเรารักษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้หัวใจ คิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งลูกเงินเขาเฮา ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างบ้าน
สร้างเฮือนสร้างปลูกเหย้า
ซ้ำก็ได้ หม่องนี้ซ้ำก็ได้ หม่องสร้างบ้าน มันเขาจะไปได้
เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้ เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้หัวใจ คิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างเหย้า เฮานั้นอยู่โดน ลูกต้นบาง บ้าง ลูกต้นบางอย่ามารบกวนกัน คันบ่มี
บ่มีดอน
เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้หัวใจ คิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างเหย้า เฮานั้นอยู่โดน ลูกต้นบางอย่ามารบกวน คันบ่มีสวนดอนสิอยู่ไสน้อนี่ ตะวันรุ่งที่ดอนฮังเกลือ เดี๋ยวนี้ไม่เหลือแล้วความขัดแย้ง เดี๋ยวนี้ไม่เหลือแล้วความขัดแย้ง ตะวันรุ่งที่ดอนฮังเกลือ เดี๋ยวนี้ไม่เหลือแล้วความขัดแย้ง พวกเราชุมชนเข้มแข็ง รัฐหยุดแทรกแซงขับไล่พวกเรา โครงการกิจกรรม โครงการกิจกรรมต่างๆ พวกเราสร้างรัฐเสริมมั่นใจ ชีวิตจะมีแต่สดใส ตามนโยบายโฉนดชุมชน เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้หัวใจ คิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างเหย้า เฮานั้นอยู่โดน ลูกต้นบางอย่ามารบกวน
มันสิถือกล้อง มันสิถือกล้อง
เสียงนายเว้า เสียงนายเว้าเขาสิไล่หมู่เฮาหนีฟังเบิ่งตี้หัวใจ คิดหยังแนวนั้น ลูกเต็มบ้านหลานมีก็กาดเกลื่อนทั้งปลูกเงินสร้างเหย้า เฮานั้นอยู่โดน ลูกต้นบางอย่ามารบกวน คันบ่มีสวนดอน สิอยู่ไสเนาะเฮานี้